สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ LANNA จะอ่านเรื่องสั้นให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านภาษาไทยอีกครั้งนะคะ <laughs> ชื่อเรื่องก็คือเพลงที่ไม่มีโน้ต ว้าว <laughs> เพลงอะไรคะ หรือว่า The Song Without Notes ภาษาอังกฤษก็คือ The Song Without Notes แนวคิดก็คือการสร้างสรรค์จากข้อจำกัด เรื่องย่อก็คือสร้างสรรค์ว้าวคำศัพท์นี้เพิ่นเข้าสมอง <laughs> เรื่องย่อก็คือมานะเป็นมานะเป็นนักดนตรีที่สูญเสียความสามารถในการอ่านโน้ตเพลงเพราะอุบัติเหตุ เขาคิดว่าเขาไม่สามารถสร้างสรรค์เพลงได้อีกแล้ว น่าสงสารจังเลย แต่เพื่อนสนิทของเขาให้เขาฟังเสียงที่ไม่มีโน้ต เช่น เสียงฝนตกกระทบพื้น เสียงลมพัดผ่านใบไม้ และเสียงหัวเราะของผู้คนโอ้น่ารักจังเลย มานะมันคือชื่อคนใช่ไหม <laughs> มานะจึงเริ่มสร้างเพลงจากจังหวะและอารมณ์ของเสียงเหล่านั้นแทนการใช้โน้ตที่ซับซ้อน เพลงของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกและได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมที่สุด เพลงที่เกิดจากข้อจำกัดนี้ทำให้มานะมานะเข้าใจชื่อคนมานะโอเคค่ะ เข้าใจว่าศิลปะที่แท้จริงอยู่ในความรู้สึกไม่ใช่ในกฎเกณฑ์ไม่รู้จักคำศัพท์นี้กฎเกณฑ์อะไรคะอะไรคือกฎเกณฑ์ขอ Google Google บอกฉันหน่อย มันคืออะไร
กฎเกณฑ์
กฎเกณฑ์อ๋อแบบกฎคนการทำเพลงใช่ไหมคะ <laughs> ข้อคิดก็คือข้อข้อจำกัดไม่ได้เป็นอุปอุปสรรค <laughs> อะไรคืออุปสรรคใช้ Google Translator ก็ได้ อุปสรรคอุปะหรือว่าเสียงไม่ถูกต้องไม่แน่ใจข้อคิดก็นะ
อุปสรรค
ไม่ถูกค่ะ อุปสรรคโอ้อุปสรรคคือ obstacle โอเค เออ ข้อคิดก็คือ ข้อจำกัดไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่เป็นโอกาสให้เราค้นพบวิธีการสร้างสรรค์ใหม่ๆที่มาจากหัวใจ ว้าว อบอุ่นจังเลยค่ะ คือ อืม ก็จริงนะคะทุกคน บางทีเราน่าจะควรใช้ความรู้สึกของตัวเองไม่ใช่ กฎอะไรใดๆ แต่ว่าแล้วแต่สถานการณ์แน่นอนค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็บางที กฎ law มันก็สำคัญเหมือนถึงว่า rules มันสำคัญ แต่ว่าบางทีเราก็ใช้ความรู้สึกของตัวเองก็ได้เช่นกัน ใช่ไหมคะ โอเคนะคะทุกคนแล้วขอบคุณที่ดูมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ